อุ้ยเหมือนซาวน่าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณแม่ซาวน่าเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดียามดึกนะคะ วันนี้นะคะสี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะสี่ทุ่มกว่านะคะ คุณแม่ต้มน้ำสองหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ ต้มน้ำสองหม้อใหญ่ๆเลย เออไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ ไม่ได้ทำกับข้าวตอนสี่ทุ่มกว่าเนาะ คือคุณแม่ยังไม่ได้อาบน้ำกำลังจะต้มน้ำไปอาบน้ำค่ะทุกคนค่ะ อยู่อังกฤษค่ะ แต่ต้องต้มน้ำขึ้นไปอาบน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือว่าเมื่อเอ่อเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะไอตัว เอ่อ central heating นะคะไอตัวระบบทำความร้อนกลางของในบ้านนะคะทุกคนค่ะ มัน error ค่ะ คือตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอยู่ดีๆ มันก็ มันก็ไม่ทำงานไปซะเฉยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยคือน้ำร้อนในบ้านเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะคะ แล้ว radiator เอ่อ radiator ทุกตัวเนาะในบ้านนะคะก็ เอ่อใช้ไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็คือแต่โชคดีที่ยังมีแก๊สนะคะเพื่อนๆค่ะคุณแม่ก็เลยยังได้แบบว่าต้มน้ำนะคะ <laughs> ต้มน้ำจะเอาน้ำไปอาบแล้ววันนี้เนี่ยคุณแม่ก็มัวแต่ยุ่งวุ่นวายใช่ไหมคะ แล้วก็พาลูกเนี่ยพาแฮร์รี่เนี่ยเข้านอนนะคะ ก็เก็บนู่นนี่นั่นแล้วคุณแม่ก็เลยกำเพิ่งจะได้แบบว่าต้มน้ำแล้วก็จะไปอาบเนี่ยค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่า back to the basic มากๆเลยนะคะ ต้มน้ำอาบนะคะ นึกถึงสมัยตอนที่คุณแม่เป็นเอ่อ เด็กๆอะนะคะ เด็กๆอยู่ที่ซูริกเนาะอยู่ที่นครสุรินทร์เหลานะคะ บ้านคุณแม่ ก็เวลาหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็ต้มน้ำอาบนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะต้มน้ำอาบนะคะ ก็น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะยกน้ำไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คุณแม่อยากจะถามนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีใครมีประสบการณ์อย่างนี้บ้างหรือเปล่านะคะ มาอยู่ยุโรปเนาะมาอยู่เมืองหนาวแล้วก็ เอ่อเกิด อะไรที่แบบไม่คาดคิดขึ้นก็คือ ระบบทำความร้อนไม่ทำงานแล้วเราก็ต้องแบบว่ามาต้มน้ำแบบ อาบหรือว่าต้มน้ำใช้อะไรแบบนี้ค่ะ มีประสบการณ์อย่างนี้หรือเปล่าเหมือนคุณแม่บ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างคุณแม่เนี่ยคือครั้งแรกเลยนะคะ ก็ เออ อยู่มาปีกว่าเนาะอันนี้ก็ครั้งแรกนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะแล้วคุณพ่อแฮร์รี่เขาบอกว่าตั้งแต่เขาเปลี่ยนเครื่องไอ ตัวทำความร้อนเนี่ย ใหม่เนาะเมื่อหกปีที่แล้วนะคะก็ เอ่อเพิ่งจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นแค่สองครั้งเนาะสองครั้งที่อีตัว เอ่อมัน error มันไม่ทำงานนะคะ ก็ก็ยังโชคดีนะคะที่มันไม่เกิดมันไม่ error ในช่วงหน้าหนาวเนาะเพื่อนๆเนาะที่มันไม่ error ในช่วงหน้าหนาวอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ปิดน้ำก่อนแล้วกันเพราะว่ามันร้อนมากแล้วนะคะ คุณแม่ปิดน้ำก่อนเพราะว่า ไอ้นี่มันก็ดังนะคะ ไอ เออโชคดีนะคะที่มันไม่ error ช่วงหน้าหนาวนะเพื่อนๆแต่เนี่ย มันก็มา error ช่วงนี้ที่ว่าช่วง week นี้ที่ว่าอากาศแบบ ก็ค่อนข้างหนาวนะคะเป็นสปริงที่แบบเหมือน จะ autumn อะไรแบบนี้ค่ะเหมือนเราจะแบบว่า pass summer ไปแล้วแล้วจะเข้า autumn อะไรเงี้ย miss เอ่อ we miss เอ่อ summer อะไรประมาณนี้เนาะก็คือ week นี้อากาศแบบไม่ดีเลยนะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยก็มาดัน error อีกนะคะ ก็ ก็เลยต้องต้มน้ำอาบเนาะเพื่อนๆค่ะค่ะก็แบบเพื่อนๆมีใครมีประสบการณ์นี้บ้างไหมคะมาอยู่เมืองหนาวแล้วก็ ต้องต้มน้ำอาบอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบว่ามันทุลักทุเลนะคะเพื่อนๆค่ะก็แบบว่า เพราะว่า มันก็ต้องใช้น้ำมาเยอะอ่ะเนาะเพื่อนๆเนาะแบบว่า กว่าที่ว่าจะให้น้ำมันอุ่นมันไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่ว่าหนาวแบบหน้าหนาวแบบบ้านเราที่มันไม่ได้หนาวมากอะไรขนาดนั้นใช้น้ำแค่หม้อเดียวอะไรเงี้ยก็กะละมังหนึ่งอะไรก็อาบพออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆโอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะเทน้ำเลยละกันนะคะเทน้ำเนาะเออ เนี่ยแหละค่ะคุณแม่ก็เลยอยากจะมาแชร์เนาะ เออคุณแม่ก็ใช้เนี่ยนะคะเพื่อนๆมีครุถังกะละมังนะคะ ครุถังเนี่ยเนาะ ก็ใส่นะคะใส่ยกไปนะคะใส่ยกไปค่ะยกไปที่ห้องน้ำข้างบนนะคะ อืมอันนี้ไปก่อน ก็แจ้งช่างเขาไปแล้วนะคะเพื่อนๆคือแจ้งช่างเขาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนาะแล้ว engineer เขา ก็แบบว่า คือไอ คนที่รับสายเนี่ย อุ้ยเหมือนซาวน่าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะคุณแม่ซาวน่าเนาะค่ะ <laughs> ก็ แจ้งเขา engineer เขาไปแล้วนะคะแล้วทีนี้เขาก็ยังไม่โทรกลับมานะคะวันนี้ ก็คือเข้าวันที่สองแล้วแล้วเราก็ทนหนาวนะคะคือคุณพ่อแฮร์รี่เขาก็จะโวยวายจะ complain นะคะว่า เออทำไมแบบไม่รีบมาดูลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราก็ทำประกันไอ้ตัวนี้ไว้ประกันที่แบบว่า อืมถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเขาก็จะมาดูให้เราก็จะได้ไม่ต้องแบบเสียค่าซ่อมหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะค่ะ ก็เสียหรือไม่เสียก็ไม่แน่ใจนะก็ต้องรอรอดูเขามานะคะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เสียนะเพื่อนๆเพราะว่ามันทำ ทำประกันไว้อะเนาะ ซาวน่าจ้าซาวน่าจ้า มันเต็มเทได้ไม่หมด เนี่ยเพื่อนๆดูสิคะควันขโมงเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะยกน้ำไปอาบนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เดี๋ยวน้ำมันจะเย็นซะก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยคุณแม่ขอตัวยกน้ำไปรีบแบบ take a bath ก่อนเนาะ take a bath ก่อนนะคะเออเพราะว่าที่ที่บ้านเราไม่มี bath เนาะไม่มี bath นะคะคุณแม่ก็ต้องใส่เอ่อ ตะกร้านะคะเพื่อนๆใส่ตะกร้านึกออกไหมตะกร้าเสื้อผ้านะคะอาบน้ำนะคะ <laughs> ไม่อายที่จะพูดนะคะเพราะมันเป็นความจริงเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยคุณแม่ขอจบคลิปนี้เนี่ยเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะเย็นเนาะเพื่อนๆค่ะ <laughs> น้ำมันจะเย็นนะ <laughs> เพราะว่าไอ ยังดีนะคะที่เราไม่ได้ใช้ bath เนาะเพราะถ้าใช้ bath เนี่ยเราต้องใช้น้ำเยอะๆมากเลยนะคะโอ้ยังดีที่บ้านเราเป็น shower เนาะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยคุณแม่ขอตัวก่อนนะคะยังไงก็ราตรีสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนนะคะ take care นะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ